เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มาคิดว่ามากวนใจผม เรื่องที่ดินผมซื้อมาผมกู้มา ผมจ่ายเงินมา ที่ดินมีชื่อมีโฉนด ที่ดินไปขอกทมก็ต้องมีโฉนดมีเอกสิทธิ์ ผมขึ้นศาลติดคุก นายสนธิ ขึ้นศาลโกงทุจริตผู้ถือหุ้นติดคุก เวลาที่นายสนธิออกจากคุกมายกบริษัทให้ศาลหรือเปล่า ผมติดคุกมาผมต้องยกที่ผมให้หรือเปล่า สิ่งที่ผมพูด นี่คือใบเสียภาษีสองล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเท่าไหร่ไม่รู้คือการเสียภาษี เมื่อผมเสียภาษีในที่ผมผมย่อมเป็นเจ้าของที่ผมหรือเปล่า อ้าว ก็ผมก็งงว่าบ้านเมืองนี้กฎหมายมันไม่มี มันใช้คนเนี่ยมาแขวะมาแซะแล้วก็เอาคนไปร้องร้องเรื่องหาอะไรก็ได้แล้วก็ไปทำข่าว แล้วคิดว่าคนอย่างผมจะกลัว ผมบอกนะครับว่าชีวิตผมเนี่ยผ่านความเตเป็นความตายมามากแล้วไอ้เรื่องนี้ไม่ได้สะดุ้งสะเทือนผมหรอกครับ คุณกลับไปที่กรมที่ดินโฉนดผมก็มันเป็นชื่อของผมอยู่ดี คุณไปอ่านคำพิพากษาถ้าเกิดว่าผมยกที่ให้ได้แล้วศาลลดโทษให้ผมต่อไปคนรวยทั้งหมดมันก็เอาศาลที่ยกให้ศาลแล้วศาลก็ยกโทษให้อย่างนั้นหรือครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำผมทำประโยชน์ให้กับสังคมไทยสิบสองปีที่ผมไม่ได้ทำอะไรกำไรแม้แต่บาทเดียวกับที่แปลงนี้แต่พอผมออกจากคุกผมจะให้ลูกให้หลานผมไปทำแล้วมันไปหนักกระบาลใคร